สวัสดีครับผมสวัสดี FC กระรอกยักษ์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในตอนเช้านะครับผม นะพอดีว่าเอาซื้อผลไม้ให้เมื่อวานนะครับ มาให้น้องนะครับ ผลไม้ เป <coughs> ลี่ยนนะครับ เปลี่ยนการกินบ้างนะครับ จากอาหารสำเร็จนะเป็นผลไม้นะครับ ลองเอาให้น้องทานดูนะครับ ก็ น้องก็ทานดีนะครับ ชอบกินนะเพราะว่าผลไม้หวานนะครับ ผมก็เอาให้กิน ซื้อมานะครับ เอาให้กิน3อย่างนะครับ เป็นชมพู่นะครับ ชมพู่แอปเปิลแล้วก็ เป็น อีกอย่างหนึ่งคือ เป็นอะไรครับเป็นคล้ายๆหวานอยู่นะครับผมอันนี้นะครับ ชมพู่แอปเปิลแล้วก็สาลี่นะครับ3อย่างนะครับผม ก็น้องก็กินไปนะครับ นะเดี๋ยวก็วันนี้นะครับ ก็จะเอาให้กินอยู่นะ เอาให้ทานอยู่นะครับ เป็นแอปเปิลนะครับแอปเปิลสีแดงนะครับ ชมพู่แล้วก็สาลี่นะ ก็จะหวานๆทั้งนั้นนะ แต่ว่าสาลี่จะหวานกว่าหน่อยนะครับ แต่ว่าน้องชอบกินอยู่นะครับ ก็แค่กินไปเยอะแล้วนะครับ แค่กินไปเยอะแล้ว มากินตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะเอาให้น้องทานดูนะครับ กิน ผลไม้หลากหลายนะ อันนี้เป็นครั้งแรกของน้องนะที่ได้กินนะครับ3อย่างนี้นะ กิน3อย่างพร้อมกันแล้วก็เป็นชนิด3ชนิดแรกนะแอปเปิลเคยเอาแอปเปิลให้น้องทานอยู่นะครับ แต่ว่าเป็น ชมพู่นี่ครั้งแรกนะครับ น้องก็ทานดีนะ เวลาเขาหิวก็มาทานนะ นะครับตอนเย็นก็นมให้ทานบ้างนะครับ แล้วก็สลับกับผลไม้นะ ตอนนี้ก็ซื้อผลไม้ให้น้องนะ เป็นผลไม้แบบว่าซื้อแบบรวมนะ รวมๆ2-3อย่างนะ รวมแบบว่าผลไม้อาจจะมีตำหนิแบบ ช้ำมาบ้างอะไรบ้างนะครับ เขาก็มารวมกันนะขายเลยราคาที่ถูกนะเอาให้กระรอกนะครับ กระรอกก็ทานได้ คนก็ทานได้อยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะ เป็นแค่ช้ำๆนะครับ ผลไม้ช้ำๆที่มาจากการขนส่งนะเขาก็เอาปาดทิ้งนะครับ แล้วก็เอามารวมๆกันเยอะๆนะครับ ขายเป็นแบบหลายๆหลายๆอย่างนะครับ รวมกันเยอะๆ20 บาทนะถูกนะ เราก็ซื้อมาให้กระรอกนะ ก็ได้ราคาถูกนะครับ ก็ ชอบกินผลไม้ผลไม้ให้น้องทานนะเวลาน้องอยู่ในป่าก็ทานผลไม้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาเลี้ยงแบบนี้เราซื้ออะไรให้ทานได้เยอะขึ้นนะ ช่วงนี้ก็น่าจะทานผลไม้ไปก่อนนะผลไม้มี เหลือเยอะนะครับ <coughs> เป็นถุงใหญ่นะ น้องยักษ์นะครับน้องยักษ์ยักษ์เผือกนะ เรียกว่าน้องยักษ์นะครับ ก็โตมาอีกระดับนึงแล้วนะครับสีนี่คล้ายๆหนูนะ สีของเขาคล้ายๆหนูบ้านนะครับ <laughs> สีม่นๆนะ เป็นดงเผือกนะครับเป็นดงเผือกแล้วก็หางยาวนะครับ สายพันธุ์ใหญ่นะครับตัวใหญ่แล้วก็หายากนะครับสายพันธุ์นี้นะ สายพันธุ์นี้หายากนะครับผม นะไม่ได้มีเยอะนะมีไม่เยอะนะ มีที่อุทัยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นดงเกาะทองอุทัยนะกับกลายพันธุ์มานะครับ ผมก็เอามาผสมนะครับ ก็เป็นอาจจะไปได้สองแบบเลยนะ ดงเกาะทองอุทัยกับดงเผือกนะครับนะครับลูกมีลูกมานี่ก็ สายพันธุ์ใหญ่ๆอย่างนั้นนะผสมกันนะครับ สายพันธุ์หายากด้วยนะครับนี่มีคนครอบครองไม่เยอะนะ มีคนเลี้ยงไม่เยอะนะครับ ผมก็ ลูกออกมานี่ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมแต่ว่ามีแบ่งให้ FC แน่นอนนะครับ ราคานะครับไม่เกิน5ใบเทานะครับไม่เกิน5ใบเทาแน่นอนนะ เป็นสายพันธุ์ใหญ่นะโตนะครับ สายพันธุ์ใหญ่ กว่ากระรอกอื่นนะครับกระรอกอื่นนี่สายพันธุ์เล็กนะสังเกตอยู่ที่หางก็ได้นะ หางจะสั้นนะครับหางจะครึ่งหนึ่งของพวกนี้เลยนะครับ นี่ดงเผือกนี่ยิ่งหางยาวเลยนะดงอุทัยนี่นะครับ น้องมีโชคนะครับ จะปล่อยให้น้องทาน ผลไม้อะไรไปนะ นี่เขากัดนะครับผมกัดที่รองนะครับขาดเลยนะ ไม่อยู่นิ่งนะตัวนี้ วันนี้นี่กินผลไม้ทั้งวันนะครับ หลังจากที่เอาทุเรียนให้กินนะ กินผลไม้กินอะไรก็ตามนะครับกระรอกก็คือต้องเปลี่ยนนะ แต่แบบ กินเป็นอาทิตย์ไม่ได้นะครับเขาไม่กินนะเพราะยังไม่แตะนะคือเบื่ออาหารนะเบื่อนะ คือเราต้อง วิธีการเลี้ยงกระรอกคือต้องเปลี่ยนอาหารบ่อยๆต้องมีอาหารสำรองไว้หลายๆอย่างนะครับ ไว้ในบ้านนะครับ 3-4 อย่างนะเปลี่ยนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะ หรือว่าจะเป็นอาหารที่เรากินนะเป็นผลไม้เป็นอะไรที่เรากิน เราก็มาแบ่งเขาได้นะเป็นถั่วเป็นอะไรนะครับ นะครับ น้องก็ แค่กินนะ ถ้ามาเฝ้าแบบนี้เขาจะไม่กินเขาจะแบบ กลัวนะครับ แต่ว่า ถ้าผมไม่เฝ้าเขาก็จะมาเข้ามากินนะ กินเองนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นตอนที่เขากินนะครับเนี่ยไม่อาจจะไม่ได้เห็นตอนที่เขากินผลไม้นะ แต่ว่า เพราะว่าผมทำคลิปผมมายืนอยู่ใกล้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าเขากินไปเยอะแล้วนะครับผมก็เอาให้ใหม่นะเช้านี้ผมก็เอามาให้ใหม่อีกนะครับ ไม่ใช่เมื่อคืนนี่เอาไปให้เยอะแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ เอามาเพิ่มอีกนะ วันนี้ก็กินผลไม้ไปนะ นี่ครับนี่น้องก็กินอยู่นะ ดูน้องกินนะ อันนี้กินชมพู่นะครับ ชมพู่แดงนะครับชมพู่ทับทิมนะ ชมพู่ทับทิมแดงนะครับสายพันธุ์นะน้องกินอยู่หวานนะครับสายพันธุ์นี้ มีขายทั่วไปนะตามท้องตลาดนะ น้องก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ก็แค่กินไปนะครับ นะไม่ตื่นไม่ได้นะเดี๋ยว ไปเลยนะ ตัวนี้ก็ เริ่มจะกลัวๆนะครับ ทำอะไรเสียงดังหรือว่าไวไม่ได้นะครับน้องอยากขี้กลัวนะขี้ตกใจนะ ตอนนี้น้องก็ขึ้น4 เดือนแล้วนะครับ ยังย่าง เข้า4 เดือนนะครับตอนนี้ก็ ประมาณวันนี้วันที่13หรือเปล่านะครับ 13 14นะครับผม ก็จะถ้าเลยเดือนนี้ไปก็4เดือนเต็มนะครับ เลยเดือนนี้ไป4เดือนเต็ม ก็คือ ผมซื้อมาผมเอามา มิถุนานะครับ ประมาณต้นมีนานะมีนาเมษาพฤษภา มิถุนานะ นี่เข้าเดือนที่4นะ ผ่านเดือนนี้ไปก็4เดือนเต็มนะ น้องกินชมพู่นะครับ น้องชอบกินชมพู่นะครับ ผลไม้จะกินง่ายนะกรอบนะครับแช่เย็นด้วยนะอันนี้ แล้วก็หวานนะครับ ก็ล้างมานะครับล้างมาอย่างดีแล้ว ก็ให้น้องแค่เล่นไปนะแค่กินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ใครเข้ามารับชมนะครับ FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ถ้าครบ500ไลค์นะครับ500คนติดตามนะครับก็มีแจกกระรอกนะครับผม อาจจะมีแจกน้องนะครับ500คนนะครับ500คนติดตามนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ตอนนี้จะมีโชคก็ แค่เปียกแอปเปิลนะครับเนี่ยเขารับฟันเขานะครับ คือมีไม้แอปเปิลไว้ให้น้องนะ เอาไว้แค่ฟันนะ เราถ่ายเราก็จะหยุดนะครับ เราจะหยุดนะ น้องเล่นกล้องนะครับ น้องไม่รู้ว่านึกว่าอะไรนะครับ ให้สัมผัสน้องแบบใกล้ๆเลยนะครับสำหรับ FC นะครับ สำหรับ FC ให้สัมผัสน้องแบบใกล้ๆเลยนะ นี่ อย่างกับหนูบ้านนะครับผม ถ้าคนดูไม่ออกนี่นึกว่าเป็นหนูบ้านนะ ดูจากสีจากหน้าตาอะไรนะ นึกว่าเป็นหนูบ้านเลยนะ ถ้าไม่เห็นหางนะครับ นึกว่าเป็นหนูบ้านนะครับ เจ้ายักษ์นะ เจ้ายักษ์